ทุกคน วันนี้เรามาน้ำตกนะคะนี่ค่ะ อันนี้มันคือน้ำตกแห้งที่เราจับปลานะคะ นี่ค่ะ แต่มันจะรกๆแบบนี้นะคะ เรามาสวนนี่น้ำไหลเต็มเลย สวยไหมคะข้างหน้าก็คือ
กิ้งกะ
น้ำตกยิงแห่งหนึ่งอ๋อมันอยู่ตรงนู้นเราจำได้ตรงนู้นไกลๆเห็นไหมคะ
บา แก
เห็นไหมคะ
ปลา
เห็นไหมคะแสงสว่าง ถ้ามันเข้าลงหาปูก็แซ่บเลย
อย่าลงอย่าลง
อย่าลงอ่ะ อย่าลงไปจับปลาเมื่อกี้เห็นกบด้วยนะคะทุกคนตรงนู้นมันว่ายไปแล้ว อยากจะไปจับ
นู่น
กบมาก อยาก
อืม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 
จับปลาแล้วก็จับกบ จับปลา
กิ้งกิ้งแม่จ้า นู่นนู่นลงน้ำ
เดี๋ยวหาก่อน
นู่นนู่นลงน้ำนู่นนู่นเล่นไหม นู่นลงเล่นด้วยอ่ะ
อะไร จะจับปลาแต่ยังจับไม่ได้เลยทั้งตัว
ไปเว้ยมันจะเปียก
ไม่ได้จับ
เอ้า
เจอปลาไหม
ไม่เจอเจอแค่จบ แต่ไม่ได้จับปลานะคะแค่มาน้ำตก แต่หนูอยากจับปลาเพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นกบ
เอ็นเจ็บด้วย
เฮ้ยเปียกเปียก
เย้